เฮ้ยมึงเอาเงินมา กูบอกให้มึงเอาเงินมาไง
Oh my God!
โอ้สวัสดีครับทุกคน ผมเห็นว่าคุณกำลังดูอยู่ คือตอนเด็กๆอ่ะผมจำได้ว่าผมเคยต้องทำความดีเขียนลงในสมุดทำความดีใช่ไหมล่ะ หมายความว่าตอนนี้ผมกำลังทำความชั่วเพื่อให้มันสมดุลอยู่ ยินดีต้อนรับทุกคนครับสู่วิดีโอเกี่ยวกับกระรอกถือปืนหมายเลข3โดยที่วันนี้ผมจะเอาคืนใน father ที่มึงอาจยิงผมด้วยรถถังไว้ในตอนที่แล้ว พ่อมึงตายสัตว์ อย่างแรกเลย ผมต้องหาทรัพย์สินเงินทองเพิ่มเติมก่อน จะได้ซื้อรถได้ เพราะว่าผมอะทำธุรกิจอย่างบริสุทธิ์เสมอ ผมให้เงินแล้วผมก็ค่อยได้ผลิตภัณฑ์กลับมา สวยแล้ววิธีหาเงินที่บริสุทธิ์ไหมนี่ค่อยคุยกันทีหลังนะ ในที่สุด ผมได้ยานพาหนะมาแล้ว หมายความว่าถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมจะเอาคืนในหานั่น ไป ดูเหมือนว่าสิ่งที่กำลังกีดขวางผมจากการล้างแค้นอยู่ในตอนนี้ก็คือสนามแข่งรถ แต่สิ่งที่ไอหมอนั่นมันไม่รู้ก็คือ ผมอะเป็นเกมเมอร์ระดับชั้นยอด สูงส่งที่สุดในปัตตภีหมายความว่าผมอะจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้อย่างง่ายดาย โอ้ดูสิดูไอ้พวกโง่ในอำนาจนี่สิ พวกมันคิดจริงๆเหรอว่าพวกมึงจะอยู่กูได้ฮะด้วยระดับพลังต่ำต้อยแค่นี้เนี่ยนะ กูสูงส่ง กูมีพลัง กูมีความเร็ว กูมีฝีมือ กูมี โอเค คือเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่รอบทดสอบครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมเอาจริงละ เมื่อกี้ถือว่าเป็นแค่ลาดตระเวนแล้วกัน คือผมแค่ต้องการดูทำเลเฉยๆ ใช่ดิ คุณคิดจริงๆเหรอว่าผมจะตายง่ายๆแบบนั้นอ่ะ โอ้เย่มึงตาย มึงตายกันให้หมด ด้วยความที่ผมรู้ทางแล้ว การผ่านด่านนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องง่ายดาย ผมเพียงแค่ต้องเลี้ยวซ้าย ก็ได้มา ไอ้สนามแข่งเนี้ยมันอาจจะยากกว่าที่คิดไว้ ผมยอมรับก็ได้มา แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าในโลกใบนี้ผู้ที่สำเร็จคือผู้ที่มีความมุ่งมั่นสูงเท่านั้น มีแต่ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ผมแค่ต้องขับดีๆ และไม่ประมาท ไม่ยากหรอกเนอะในฐานะที่ผมเป็นคนไทย ประเทศที่มีถนนที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ yes โอ้เย่มึงตาย มึงตายกันให้หมด ถึงตอนนี้คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าผมกำลังรู้สึกยังไงอยู่ คุณอาจจะคิดว่าผมกำลังหัวร้อนมากๆอยู่แน่ๆ ผมบอกได้เลยว่าไม่เลยครับ ที่จริงแล้วตอนนี้ผมมีความสุขมากๆต่างหาก คือผมเคยเล่นเกมประเภท MOBA มาก่อนใช่ไหมล่ะ หมายความว่าผมเนี่ยมีความคุ้นเคยสูงมากกับความล้มเหลว ถ้าคุณเคยเล่นคุณก็คงเข้าใจนะครับ ไอ้ประสบการณ์ที่แบบแพ้แล้วก็ยังไปต่อ หัวร้อนแล้วก็ยังหัวร้อนอีก หมายความว่าตอนนี้ผมมีภูมิต้านทานต่อความล้มเหลวสูงมาก ทำให้ผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ เห็นไหมคือผมไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ ตอนนี้ผมรู้สึกโคตรสงบเลย แบบไม่เคยใจเย็นเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต รู้ไหม คือสุดท้ายแล้วอ่ะเขาว่ากันว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยคือหนทางสู่ความสำเร็จ หมายความว่าไม่มีทางหรอกเนาะที่ผมจะทำผิดแบบเดิมเหมือนไม่ได้เรียนเหี้ยอะไรเลย เอาตรงๆ ผมเริ่มที่จะรู้สึกมีความสัมพันธ์กับลาวาแล้วด้วยซ้ำคือแทนที่ผมจะเกิด แก่ เจ็บ ตายใช่ไหมล่ะ ผมก็รีบตายไปเลยไง จะได้แบบเร็วๆไม่เสียเวลา โอเคโอเคโอเคไอ้เฮียนี่ bullshit จริงๆละคือแบบ boost กูอยู่ไหนทำไมรถมันไม่พุ่งไปข้างหน้าแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ยทำไมรถมันเลี้ยวของมันเองอะ What the fuck เฮ้ย อย่างที่บอกผมไม่รู้สึกอะไรเลยในร่างกายผมตอนนี้มีแต่ความสงบและความใจเย็น ไม่ว่าผมจะตายกี่รอบผมก็ไม่โมโหหรอกเพราะใครมันจะไปโมโหกับเกมใช่ไหมล่ะมีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่หัวร้อนกับเกม อ่ะผมจะตายอีกรอบละผมจะ Oh my fucking god yes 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 เออนี่แหละนี่แหละนี่คือสิ่งที่ผมต้องการทำมาตลอดเออ คือทั้งหมดเนี่ยผมตั้งใจทำอันนี้ไงเออปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเงินผมตั้งใจครับที่ผ่านมาล้วนเป็นไปตามแผนทั้งนั้นแม้แต่อันนี้ด้วยตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันผ่านไปนานขนาดไหนแล้วแต่รู้แค่ว่าตอนนี้ความล้มเหลวมันเป็นส่วนหนึ่งของผมแล้ว คือรอบนี้มันก็คงเป็นเหมือนเดิมแหละเนาะ ขับไปแล้วก็ตกลาวาตายแล้วก็เกิดใหม่ ไม่หรอกผมไม่ผ่านมันหรอก เดี๋ยว นี่หรือเปล่าทางออก ผมจะหลุดออกจากด่านโง่ๆนี้แล้วจริงๆเหรอ โอ้ yes โอ้ yes อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว yes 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 ผมสำเร็จแล้วผมสำเร็จแล้วผมสำเร็จแล้วทุกคน
Surprise, motherfucker.
You can't hide. You'll never be able to run.